ใครเล่นเกมแล้วมือถือร้อนไวเครื่องหน่วงแบตไหลต้องตัวนี้เลยฮะ พัดลมระบายความร้อนมือถือจาก Hagibis วัสดุเป็นอลูมิเนียมผสม ABS แข็งแรงแต่เบานะฮะ ใช้งานง่ายน้ำหนักแค่ 50 กรัม หนาเพียง 17 มิล ใส่มือถือแล้วไม่รู้สึกเกะกะเลยฮะ ภายในกล่องเนี่ยจะมีพัดลม แผ่นแม่เหล็กติดเครื่องสำหรับมือถือที่ไม่มี magnet นะครับผม แล้วก็สายชาร์จ USB-C to USB-A สำหรับมือถือใครที่เป็นแบบพอร์ตช่อง USB-C แล้วเนี่ยสามารถใช้สาย C to C เสียบใช้งานได้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าแบตก็จะไหลนิดนึง ผมแนะนำว่าให้หาอุปกรณ์แหล่งจ่ายไฟอื่นอย่างเช่นอะแดปเตอร์หรือ power bank ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ แต่ถ้าเป็น iPhone ที่ยังเป็นพอร์ต Lightning อยู่ อันนี้จะไม่สามารถเสียบใช้งานได้ ภายในตัวพัดลมเนี่ยจะมีแผ่นทำความเย็น ซิงค์ระบายความร้อน แล้วก็พัดลมที่มีรอบสูงถึง 5,000 รอบต่อนาทีเลยนะฮะ แถมเสียงเบาแล้วก็เลือกความแรงได้ทั้งหมด 3 ระดับเลย ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็สบายนะฮะ ไม่ต้องห่วงเรื่องร้อนไวเครื่องหน่วงแบตไหล ถามว่าเย็นขนาดไหน นี่วางไว้นะฮะโอ้โห ไอเย็นขึ้นมาเลยเย็นเจี๊ยบ ราคาประมาณ 383 บาท มาพร้อมประกัน 1 ปี ใช้งานยาวๆเลยฮะ แล้วก็มีสีดำสีเทาให้เลือกซื้อใช้งานกันนะฮะ